ล็อก สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับวันนี้อยู่ที่ข้างสระแล้วก็มีนี่ครับ กระบะปูนนั้นเล็กนะพอดีว่า จะไปเก็บผักบุ้งที่มันก็ยาวไปที่ตรงกลางอ่ะ จะดึงเก็บข้างๆมันก็ยากดูก็เลยเอาอันนี้มาลองดูนะเพราะว่าผมคิดว่ามันลอยน้ำได้นะครับถ้ามันลอยน้ำได้ก็เดี๋ยวจะพายเราไปเก็บดูนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้ฝนจะตกกบก็ร้องแล้วนะฮะ เก็บข้างบนก่อนนะฮะเนี่ยมันขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรือจะเทียบท่าตรงนี้แล้วนี่นะ คือตอนนี้มันลอยน้ำได้นะฮะ เดี๋ยวเราลงไป ลอยน้ำได้นะฮะแต่ว่าอย่าเอียงมาข้างๆนะเดี๋ยวมันจะคว่ำได้ นะฮะ ล็อก พอละ ไม่เก็บแล้วฮะ ก็ไม่รู้เนาะมันก็ล้มอ่ะท่านผู้ชมแล้วก็เราผมนี่แหละ ก็จะเดินเก็บเอาง่ายกว่านะครับมีคน บอกว่าผมง่าวไม่รู้แปลว่าอะไร นะ อุ้ยสวยมันใหญ่มากเลยดอกเก็บแล้ว
อืม
แก่ เนี่ยนะ ยังไงมันก็คว่ำ
อ่ะขึ้นมา
ไปยังไงวะ เดี๋ยว
นั่งไป
มันจะหล่นกับคราวเนี้ย อู้ใหญ่นะเนี่ยนะฮะเนี่ย เดี๋ยวนะ ค่อยๆนะฮะ นะคลิปนี้เด็กไม่ควรทำตามนะท่านผู้ชมผมว่ายน้ำได้นะ <laughs> มันไม่มีอะไรเจลอ่ะ ค่อยๆไปนะ ใหญ่มากเลย ผมเชื่อนะเดี๋ยวผมก็ชินนะท่านผู้ชมนะ เป็นการเก็บผักบุ้งที่โง่ที่สุด โอเคนะ เรียบร้อยนะหลังจากที่ นี่ เปื้อนหน่อยไม่ว่ากันมันดินที่เราเหยียบ เราปลูกแล้วเอามากินนี่แหละ เนี่ยนะครับผมการเก็บผักบุ้งแบบไม่รู้อีโนเน่เลยคิดว่ามันลอยได้มันก็ลอยได้นะแต่เราต้องพยุงตัวเองให้อยู่นะครับเด็กไม่ควรทำตามเนาะเพราะว่าตกน้ำตกท่ามามันก็เป็นอันตรายได้นะครับเดี๋ยว จะไปทำเมนูนะครับวันนี้เมนูนี้เราไม่ต้องใช้เงินนะฮะอยู่บ้านสวนอยู่บ้านนอกนะมีแหล่งน้ำธรรมชาติหรือที่เราขุดขึ้นมาเองก็เลี้ยงปลาไว้ก็เป็นอาหารให้เราได้นะครับปลาก็เลี้ยงได้หลากหลายรูปแบบนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูว่าเมนูนี้มันง่ายแล้วออกมามันก็กินได้นะครับไปดูกัน โอเคนะตั้งเตาก็ใส่น้ำมันไปครับผม ก็ไม่ยากเนาะผัดผักบุ้ง นะครับไม่รู้ไฟแดงหรืออะไรนะ ก็จะมีผักบุ้งแล้วก็ตัวนี้ตัวน้ำราดนะครับประกอบด้วย เต้าเจี้ยวนะครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวซอสหอยนางรม แล้วก็ รสดี กับน้ำเปล่านะครับผมเตรียมไว้แล้วก็พอผัดก็ราดลงไปเลยนะฮะ พริกโขกครับผม เร่งไฟเลย ผักบุ้งเหนียวไฟแรงๆ พอมันนุ่มแล้วนะก็ใส่น้ำราดไป พอใส่น้ำราดไปผัดแป๊บเดียวนะครับก็เอาขึ้น โอเคนะ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผมนะครับ ผักบุ้งนะครับผัดผักบุ้งไฟแดงแล้วกันนะครับที่เก็บมาด้วยความยากลำบากนะฮะเดี๋ยวได้เป็นอาหารเย็นแล้ว โอเคครับผมนะครับวันนี้ก็ ค่ำเลยนะครับก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ